สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่าน วันนี้เวลา 13:21 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระปริยัติธรรมนันทจริมเขตศึกษาแผนกสามัญศึกษาวัดห้วยซ้ออำเภอแม่จริมจังหวัดน่านทรงเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา สำหรับจัดการเรียนการสอนและปริยัติธรรมโดยได้อัญเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ประดิษฐานด้านหน้าอาคาร ในการนี้ทรงประเคนสิ่งของพระราชทานถวายผู้อำนวยการโรงเรียนและทอดพระเนตรโครงการตามพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดน่านจำนวน 15 โรงเรียนซึ่งมีสามเณรรวม 1,508 รูป ด้านภาวะโภชนาการและสุขภาพอนามัยในปี 2555 สามเณรนักเรียนมีน้ำหนักเกิน7% ในปี 2557 เพิ่มเป็น21%จึงแก้ปัญหาโดยการให้ออกกำลังกายฝึกโยคะจัดที่พักให้ถูกสุขลักษณะและดูแลสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้เป็นการตรวจเยี่ยมโรงเรียนพระปริยัติธรรมในพื้นที่จังหวัดน่านครบทั้ง 15 โรงเรียนนับตั้งแต่ที่ได้มีพระมหากรุณาธิคุณจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นเมื่อปี 2546 โรงเรียนนันทจริมเขตศึกษาเป็นห้องเรียนสาขาของโรงเรียนวัดดอนมงคลสันติสุขอำเภอสันติสุขเปิดสอนเมื่อปี 2551 ในแผนกสามัญศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีสามเณรนักเรียน 40 รูป ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ลัวะ และพื้นเมือง มีสามเณรนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รุ่นแรก 5 รูป และไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่และแพร่ นอกจากนี้ยังมีการสอนวิชาพุทธศาสนา ศาสนปฏิบัติ นักธรรม ภาษาบาลีและภาษาล้านนา ซึ่งผลการสอบระดับชาติ BNET ชั้นมัธยมศึกษาวิชาพุทธศาสนา ศาสนปฏิบัติ และภาษาบาลี มีผลเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีการจัดการเรียนการสอน EDL TV ให้สามเณรได้มีการกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้เพิ่มขึ้น ด้านวิชาชีพ ส่งเสริมหลักสูตรระยะสั้น เช่น ช่างเชื่อมโลหะ ช่างเดินสายไฟ ช่างติดตั้งจานดาวเทียม ฝึกอบรมช่าง10หมู่เขียนลายไทยและจิตรกรรมฝาผนัง ด้านส่งเสริมวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ฝึกเทศธรรมะพื้นเมืองและหัตถกรรมจักสาน ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ จัดพิธีบวชป่า ปลูกต้นไม้ รวมทั้งจัดกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อฝึกนิสัยการออม การทำบัญชี และการทำงานอย่างเป็นระบบ ปัจจุบันมีเงินออมกว่า 40,000 บาท ด้านสุขภาพอนามัยและโภชนาการ มีการจัดทำโครงการเกษตรอินทรีย์เพื่อภัตตาหารเพล สามเณรนักเรียนได้เรียนรู้การทำการเกษตรเบื้องต้น โดยผลผลิตมีแม่ครัวจิตอาสาผลัดเปลี่ยนมาประกอบภัตตาหารเพลที่ถูกหลักโภชนาการ ทำให้สามเณรมีภาวะโภชนาการที่ดี นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาชุมชนสร้างฝายสร้างบารมีร่วมกับกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่าน เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูต้นน้ำ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยนำเฝ้า พร้อมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน ปรับปรุงฝายนาคาและฝายหมอเมือง พร้อมระบบส่งน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำให้แก่เกษตรกร 5 หมู่บ้าน และพื้นที่ใกล้เคียง ให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรได้ตลอดทั้งปี เวลา 18:04 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังข่วงเมืองน่าน อำเภอเมือง ทรงเป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 วันนี้วันดีสักการะราชกุมารีในนันทบุรีศรีลานนา ซึ่งจังหวัดน่านร่วมกับพสกนิกรชาวไทยจัดขึ้น โอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคลในนามพสกนิกรชาวไทย ทั้งนี้พสกนิกรชาวจังหวัดน่านต่างมีความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดน่านมาโดยตลอด โดยพระราชทานโครงการตามพระราชดำริหลายโครงการ เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้สุขสมบูรณ์ อีกทั้งทรงพัฒนาการศึกษา การรักษาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งยังทรงใส่พระราชหฤทัยติดตามการพัฒนาต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ภายในงานมีการจัดการแสดงแสงสีเสียง การแสดงทางวัฒนธรรม 14 ชุด อาทิ รำถวายพระพร เชิญชมดอกไม้ บ่าวสาวไทยลื้อ เลื่องลือตำหูก ละอ่อนชัชชา ฟ้อนแย้นปูจา เจ้าฟ้าสิรินธร ไหว้สาเจ้าฟ้า น้อมบูชามิ่งเมืองแก้ว และการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ